สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรร้อยบนหน่วยบนตัวเดียวแม่นๆนะครับเทียบชนสี่สูตรนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณทั้งสี่สูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหลักสิบล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่สามหลักหมื่นบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่สี่สูตรสุดท้าย ใช้หลักหมื่นบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งบวกสี่คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสามแปดแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้เลขแปดสูตรที่สองคำนวณได้เลขแปดสูตรที่สามคำนวณได้เลขสามสูตรที่สี่คำนวณได้เลขสามก็จะมีตัวเลขแค่สองตัวคือแปดกับสามเท่านั้น มาดูว่ามันออกอะไรนะครับออกสามแปดแปดนะครับ งวดนี้นะครับเลขแปด สองสูตรนะครับ มาที่ หลัก หลักหน่วย เราต้องการหน่วย หน่วยบนกับร้อยบนนะครับสูตรนี้จะเป็นหน่วยบนกับร้อยบนดังนั้น เลขสามตัวที่เหลือนะครับดังนั้นเลขสามตัวที่เหลืออยู่สองสูตร มันก็จะบังคับไปอยู่ที่หลักร้อยทันทีนะครับนี่แปดมันเข้าหลักหน่วยดังนั้นเลขสามจะเป็นหลักร้อยเห็นไหมครับ มันจะบังคับอยู่สองหลักนี้เท่านั้นนะครับคือร้อยกับหน่วยเอามาดูงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขสาม นะครับอยู่สามสูตรนะครับ นี่เลขสามอยู่สามสูตร ผลรางวัลมันออกสามศูนย์เก้านะครับเลขสาม อยู่ที่หลักร้อยนะครับดังนั้นไอตัวที่เหลือตัวเดียวเนี่ยเลขเก้า มันจะต้องมาอยู่หลักหน่วยนะเห็นไหมครับเก้าจะอยู่ที่หน่วยบน ดังนั้นเลขเก้าตัวที่เหลือ ก็จะอยู่ที่หลักหน่วยบนโดยอัตโนมัตินะครับไปหลักอื่นไม่ได้นะครับ มาดูงวดถัดมานะครับคำนวณได้สอง สอง สอง สาม มีเลขสอง อยู่สามสูตร นะครับมาดูว่าเลขสองมันอยู่หลักไหนนะครับ เลขสองอยู่หลักหน่วย นะครับ เลขสองอยู่หลักหน่วยดังนั้นตัวที่เหลือเลขสามตัวนี้มันก็จะไปหลักอื่นไม่ได้นะมันต้องไปอยู่หลักร้อยอย่างเดียวนะนี่มันต้องอยู่หลักร้อยสามก็จะอยู่ที่หลักร้อยบนนะครับ ก็จะอยู่ร้อยกับหน่วยก็ถูกต้องนะครับ เอางวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้สาม สาม สอง สอง อ่าเลขสาม มีอยู่สองสูตร ผลรางวัลมาดอกสาม เก้า สองนะเลขสามเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยเห็นไหมครับ สามหลักร้อยดังนั้นตัวที่เหลือเลขสอง ก็จะต้องไปหลักหน่วยเห็นไหมครับสองก็จะไปอยู่หลักหน่วย นะครับทันทีนะครับ ไปทางอื่นไม่ได้นะครับ นี่สองมาอยู่ที่หลักหน่วย เอามาดูงวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขหกเหมือนกัน เหมือนกันทั้งสี่สูตรเลยงวดนี้อาจจะเลือกยากนะครับ หก หก หกนะครับแล้วหก มันก็เดาได้แค่สองหลักเท่านั้นนะครับคุณจะเดาไว้ที่หลักร้อยหรือหลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับมาดูผลรางวัลที่ออกคือสอง สี่ หก หกมันมาที่หน่วยบนนะครับงวดนี้เข้าเฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวนะมันได้เลขเดียวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สี่ สาม สี่ สาม อ่างวดนี้มีตัวเลขอยู่สองตัวนะครับมีเลขสี่อยู่สองสูตร มาดูว่าเข้าหลักไหนนะเลขสี่ นะมันออกสาม สอง สี่ดังนั้นสี่มันเข้าที่หน่วยบน ดังนั้นเลขสามอีกสองสูตรมันก็จะไปหลักร้อยทันทีนะครับสาม สองสูตรนี้เห็นไหมครับไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ดังนั้นก็ลงตัวพอดีนะครับ สามอีกสองสูตรมันก็จะไปที่หลักร้อยบนทันทีนะครับ ถ้ามันมีสองตัวแบบนี้เราก็เดาได้เลยนะครับไม่ร้อยก็หน่วยถ้าตัวหนึ่งอยู่หลักร้อยแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไปอยู่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปด สอง แปด แปด อ่ามีเลขแปดอยู่สามสูตรอ่ามีเลขแปดเนี่ย สามสูตร มาดูว่าออกอะไรนะครับเลขสองมีสูตรเดียวนะครับออกแปด ห้า สอง แปดนะสามสูตรนี้อยู่หลักร้อย ดังนั้นเลขสองตัวที่เหลือนี่เลขสองตัวเดียวเนี่ย มันจะไปหลักหน่วยทันทีนะครับนี่ลงมาหลักหน่วยนะครับ อ่ามาดูงวดถัดมา สูตรคำนวณได้แปด แปด ห้า ห้านะครับ แปด มีอยู่สองสูตร นะครับห้ามีอยู่สองสูตรมาดูเลขแปดก่อนผลรางวัลออกแปด หก ห้า แปด มาอยู่ที่หลักร้อยนะครับแปดนี่เข้าหลักร้อยดังนั้นไอ้เลขห้าสองตัวที่เหลือ มันก็จะมาอยู่หลักหน่วยทันทีนะครับดังนั้นเลขห้าตัวนี้ มันมาออกที่หลักหน่วยเห็นไหมครับ ก็ถือว่าตรงตามสูตรที่ เขียนเอาไว้นะครับร้อยบน หน่วยบนตัวเดียวนะครับเทียบชน สี่สูตรเห็นไหมครับหลักสิบไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ร้อยหรือหน่วยอย่างเดียว คราวนี้ จะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับว่าทั้งสี่สูตรที่ผมเลือกมา มันคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่ง หลักหมื่น เลขเก้าบวกหลักร้อยบนเลขแปด บวกหน่วยบนสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกสิบล่างเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกร้อยท้าย ครั้งที่สองคือเลขเก้า เท่ากับ เก้านี่บวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสิบเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามสิบสามบวกสอง สามห้า สามสิบห้า มาบวกอีกแปด สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกเก้า ห้าสิบสอง ดังนั้นสูตรที่หนึ่งได้เลขสอง ได้เลขสองนะครับในสูตรที่หนึ่ง เลขสองนะครับถ้ามาก็คาดว่าจะอยู่ที่หลักร้อย หรือไม่ก็หลักหน่วยนะใครชอบร้อยหรือหน่วยก็เอาไปวางเอาเองนะครับมาดูในสูตรที่สองก่อนนะครับสูตรที่สองเนี่ย เอาหลักหมื่นเลขเก้า บวกสิบบนเลขหก บวกหน่วยบนเลขห้านะครับ แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสามแปดยี่สิบสี่อ๋อไม่ใช่นะครับเลขสามนี่บวกกันสามครั้งนะโทษทีสามบวกกันสามครั้งได้เก้านะครับ ตาลายนะครับแล้วบวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขแปด และบวกเจ็ดคงที่นะครับบวกเจ็ด คงที่เท่ากับ เก้านี่บวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่มาบวกอีกเก้า สี่สิบสาม สี่สิบสาม มาบวกสี่สิบสามบวกแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ด ห้าสิบแปด ได้เลขแปดนะครับดังนั้นสูตรที่สอง ได้เลขแปด อ่าใครชอบเลขแปด ก็เอาเลขแปดวางไว้หลักร้อยหรือไม่ก็หลักหน่วยนะครับมาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม เอาหลักหมื่นเลขเก้า บวกสิบบนเลขหก บวกสิบล่างหน่วยล่างบวกหก บวกสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ด บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสามแปดยี่สิบสี่ บวกสิบบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ บวก หน่วยบวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขแปด บวกหกคงที่ เท่ากับ เก้านะครับบวกหกได้สิบห้า สิบห้า บวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ สามห้า สามสิบห้า บวกยี่สิบก็เป็นห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกสี่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามาบวกอีกแปด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด มาบวกอีกหก เจ็ดสิบสาม สูตร ที่สามได้เลขสาม มีใครชอบเลขสามไหม ถ้าเลขสามมาก็จะอยู่ในหลักร้อยหรือไม่ก็หลักหน่วยนะครับอยู่สองหลักนี้เอามาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สี่ ใช้หลักหมื่นเลขเก้า บวกหลักสิบบนเลขหก บวกหลักสิบล่างเลขหก บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหกหก สิบสอง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งสามเก้ายี่สิบเจ็ด บวกสี่ บวกสี่ คงที่ เก้าบวกหกและสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกหกและยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามมาบวกอีกเจ็ดสี่สิบ สี่สิบ ก็สี่สิบนะครับมาบวกอีกยี่สิบเจ็ดก็สี่สิบ เดี๋ยวนะ สิบห้า สิบห้า สิบห้าก็หกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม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 สี่สิบ สี่สิบก็เป็น หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดก็บวกอีกสี่เป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับ สูตรสุดท้ายได้เลขหนึ่ง ดังนั้นก็จะได้ตัวเลขครบทั้งสี่สูตรเป็นที่เรียบร้อยตัวเลขในงวดใหม่นี่คืองวดวันที่หนึ่งกันยายน ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ มีสอง มีแปดมีสามมีหนึ่งตัวเลขสี่ตัวนี้ถ้ามาคาดว่าจะอยู่ที่หลักร้อย หรือไม่ก็หลักหน่วยนะใครชอบตัวไหนในตำแหน่งไหนก็เอาไปวางไว้นะครับสองก็อยู่หลักร้อยหรือไม่ก็หน่วยแปดก็อาจจะอยู่หลักร้อยหรือไม่ก็หลักหน่วยสามไม่อยู่หลักร้อยก็อยู่หลักหน่วยหนึ่งถ้าไม่ออกหลักร้อยก็อยู่หลักหน่วย มันแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้มัน เป็นแนวทางของสูตรร้อยบนและหน่วยบนเท่านั้นเผื่อใครสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับผมก็เห็นว่าสูตรมันน่าสนใจมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ผมเลือกมาสี่สูตรนะครับใครแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันก็ลองเลือกดูนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยแหละสำหรับคนที่ชอบสูตรคำนวณก็ลองไปคิดดูนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรจะเข้าไม่เข้าต้องไปรอดูในวันที่หนึ่งกันยายนถึงจะรู้คำตอบนะครับวิธีการคำนวณ ผมก็ ลงบอกให้ทุกสูตรแล้วนะครับนี่หรือใครจะดูแบบนี้ก็ได้นะ ตั้งแต่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม สูตรที่สี่นะไปคำนวณตามเส้นที่ขีดไว้นี่ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ สูตรก็มีค่อนข้างเยอะ ใครอยากดูสูตรไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปบอกมาได้นะครับ ถ้าผมว่างจากงานผมก็จะมาลงสูตรให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ